รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ขอสวัสดี พี่น้อง ชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ กับผมแอดมิน ช่องสระไพศาล Channel วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมา เส้นประโคนชัยบุรีรัมย์ครับ มาให้ดูบรรยากาศรถ เขาทำถนนสี่เลนนะครับ เริ่มมาได้หลายวันแล้วนะครับ แค่ให้ดูบรรยากาศเฉยๆนะครับ จุดเริ่มต้นตั้งแต่บ้านสะเลงโทนมา ก็เห็นรถแมคโครหลายคันแล้วครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะถึง จุดบ้านไทรนะครับในบ้านไทรครับ ก็มี แมคโคร หลายคัน ผู้รับเหมาที่ว่าเหมาทำถนน ขยายเป็นสี่เลน ก็เยอะมากครับ ครับ เนี่ยตอนนี้ถึงเขตบ้านไทรแล้วครับ บ้านไทร นะครับ ก็จะเห็นรถน้ำฉีด เพราะว่ามันมีแต่ฝุ่นนะครับ ตรงนี้ก็หน้าวัดบ้านไทรนะครับ ฝั่งนี้ก็ ใช้วิธีการไถ แล้วก็ ตากดินไว้ให้มันแห้งแล้วก็เกรดบด อีกครั้งหนึ่งเห็น ตากหลายวันแล้ว วันนี้ได้เวลามาเกรดให้มันเรียบ ไมโครครับไมโคร นะครับสำนักงานตู้ ของถนน ตู้สำนักงานของ กรมทางหลวงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับแค่ให้มาชมบรรยากาศ การทำถนนสี่เลนขยายเป็นสี่เลนนะครับ ไม่รู้ จะ เสร็จ ภายในปีนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับ รับชมคลิปต่อไปได้นะครับสวัสดีครับ